ช็อกวงการบันเทิง นักแสดงสาวชื่อดัง คลาวเดีย จักรพันธ์ ออกมาเปิดใจถึงปัญหาครอบครัว หลังใช้ชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจชาวพม่ามานานกว่า 17 ปี แต่ต้องเจอปัญหามือที่ 3 จนล่าสุดตัดสินใจฟ้องหย่าและฟ้องชู้ ก่อนหน้านี้ คลาวเดียเคยโพสต์ภาพหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมขอบคุณทีมทนายที่อยู่เคียงข้าง รวมถึงเล่าเหตุการณ์สะเทือนใจว่า เครียดหนักจนวูบ ล้มศีรษะฟาดพื้น ต้องเย็บกว่า 45 เข็ม และผ่าตัดกระดูกจมูกที่หักไปด้วย คลาวเดียเล่าว่า เธอเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองมาตลอดหลายเดือน ไม่กล้าบอกครอบครัวและเพื่อน น้ำหนักลดฮวบไปกว่า 6 กิโลกรัมภายใน 2 สัปดาห์ และต้องพึ่งยานอนหลับถึง 17 เม็ดต่อคืน แต่ในที่สุด เธอตัดสินใจลุกขึ้นสู้ หันกลับมาพึ่งศรัทธาและสวดมนต์ จนเริ่มกลับมาเข้มแข็ง นักแสดงสาวเผยว่า เธอให้อภัยทุกฝ่ายและไม่ได้โกรธใคร แต่เมื่อปัญหายืดเยื้อมานาน การหันเข้ากระบวนการยุติธรรมจึงเป็นทางเลือกสุดท้าย โดยได้มีการไกล่เกลี่ยมาแล้ว2 ครั้ง แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่เคยมาตามนัด หากครั้งต่อไปยังไม่ยอมเจรจา เธอก็พร้อมจะสู้ต่อให้ถึงที่สุด คลาวเดียยังบอกว่า สิ่งที่เธออยากได้ที่สุดไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือการปิดฉากปัญหานี้ลงด้วยความเข้าใจและเมตตา เพื่อให้ต่างฝ่ายได้แยกย้ายและใช้ชีวิตต่อไปอย่างสงบ